ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดี พี่ๆนะครับที่ติดตามช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับชุดที่รอคอยนะครับพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะครับรอชุดเน้นนะครับ ก็มาให้นะครับมาให้เช่นเดิมนะครับชุดเน้นนะครับงวดวันที่30นะครับ ธันวาคม2564นะครับ ก็งวดนี้นะครับได้เลขนะครับ ชุดเน้นนะครับเน้นๆทั้งหมดนะครับได้เพียงแค่3ชุดนะครับ ที่เน้นนะครับ3ชุดเท่านั้นนะครับในงวดนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ชุดนะครับ51นะครับ5115นะครับผม5335นะครับ35ก็ออกไปงวดที่แล้วนะครับแต่ในงวดนี้นะครับ อาจจะมาอีกหรือไม่นะครับผมอาจจะมาชุดกลับนะครับตัวกลับหรือไม่นะครับ53หรือไม่นะครับ แล้วก็ชุด6336นะครับ3ชุดนี้นะครับ3ชุดเน้นนะครับผม พี่ๆสมาชิกก็ลองพิจารณาดูนะครับในงวดวันที่30ธันวาคม2564นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับในชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่านะครับ3ชุดนี้นะครับเป็นชุดชนนะครับ ชนทุกข้อมูลนะครับทั้งชุด2ตัวนะครับ3ตัวนะครับแล้วก็ชุดจับเลขเด่นครับปรากฏว่ามันชนทั้ง3ชุดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ จะเป็นชุด2ตัวรัฐบาลนะครับที่จะมาในงวดวันที่30ธันวาคม2564หรือไม่นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดส่งท้ายปีนี้นะครับจะได้รับโชคกันหรือไม่นะครับ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ในงวด3งวด4งวดที่ผ่านมานะครับก็สถิตินะครับที่ผมเน้นให้นะครับทั้ง4งวดนะครับก็มี เข้าชุดเน้นไปทั้งหมด3งวดนะครับจาก4งวดนะครับ ก็มีงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่16นะครับไม่เข้าชุดเน้นนะครับ แต่ไปเข้าที่ชุดรองนะครับก็คือชุดที่เราไม่ได้เน้นนั่นเองนะครับ เป็นชุด5335นะครับเข้าตัวกลับนะครับ พี่ๆนะครับก็สามารถย้อนกลับไปรับชมได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในงวดนี้นะครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับไลฟ์นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆนะครับ ที่ติดตามนะครับช่องไลฟ์สายหวยนะครับ โชคดีนะครับถูกรางวัลนะครับส่งท้ายปีนะครับ2564นะครับกันทุกท่านเลยนะครับผม หรือว่าชื่นชอบนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ให้พี่ๆได้ติดตามรับชมในทุกๆงวดนั่นเองครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับอยากสอบถามนะครับ มีข้อสงสัยนะครับติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถทำได้นะครับ นี่เป็นหน้าจอนะครับหน้าจอของพี่ๆนะครับ พี่ๆสามารถสังเกตที่ปุ่มล่างขวานะครับปุ่มสามเหลี่ยมมุมล่างขวาของจอนะครับ จะมีปุ่มสามเหลี่ยมนะพี่ๆจิ้มเข้าไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมนี้ได้เลยนะครับ ก็จะไปเจอลิงก์สีฟ้านะครับ สามารถแตะลิงก์เข้าไปติดต่อรับข้อมูลกับแอดมินได้นะครับผม รับข้อมูลกับแอดมินได้โดยตรงครับทุกงวดครับแอดมินส่งข้อมูลให้นะครับทาง ไลน์นะครับสายหวยนะครับ สายหวยพารวยนะครับผมก็ติดต่อรับข้อมูลกับแอดมินได้นะครับผม ก็นะครับ ในนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับผมถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับ หากว่านะครับหาข้อมูลชุดไหนไม่เจอนะครับก็ติดต่อแอดมินได้นะครับหรือว่าจะ ย้อนกลับไปรับชมนะครับในไลฟ์ก่อนหน้านี้ได้นะครับผม ก็จะมีทุกข้อมูลนะครับที่ให้พี่ๆได้ติดตามนะครับทั้งชุด2ตัว3ตัวนะครับชุดเลขเด่นนะครับผมแล้วก็ชุดคู่โต๊ดนะครับ มีลงข้อมูลให้ทั้งหมดนะครับที่ช่องไลฟ์สายหวยนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณพี่ๆ ที่ติดตามนะครับผมขอให้โชคดีกันทุกท่านเลยนะครับสำหรับงวดส่งท้ายปีนะครับ ในนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ